สดมีปลาทูที่เหลือมา
มีอะไรตัดออกมาเมื่อกี้
โอเค
สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องนัยโพธิชาแนลใน
กับข้าวแค่ 3 อย่างเอง
FC กับข้าว เย็นเราวันนี้มีเมนูเด็ด ใช่ไหม มันพูดเริ่มจะลิ้นพันๆกันแล้วเนี่ย
มันใช่ไหม
ใช่
มาเล่นมา
อ่ะก็เมนู
ไตโต้สวัสดีครับ
กินข้าวกันนะ
เสนอเมนูแกงหน่อไม้ใส่ปลาแห้ง แกงส้มใน FC
รออครับ
ใส่ปลานิลที่กัปตันตกด้วยฝีมืออัน
ระออครับระอระออครบ
อันไม่ผ่าน
ฉมัง แล้วก็มีแกงไก่ป๊อปไก่ป๊อปมีนี่ไหม
ไก่ป๊อปเลยเหรอ
มีน้ำจิ้มมันไหม
ไม่
เหรอน้องไอ้เหรอไม่ต้องก็ได้แล้ว ไม่ได้ใช้นะ
เดี๋ยวเราจะลองแกงส้มก่อน
หูอร่อยมากเลย
ยังไม่ได้กิน
ถ้ามีแกงส้มก็กินได้เรื่อยๆครับ FC ผมท้องไม่ค่อยดีครับวันนี้อาจจะกินได้ไม่เยอะ
นี่ใน FC ก็กัปตันท้องไม่ค่อยดีเนาะ
ครับ
ก็ไม่อยากจะกินเยอะเท่าไหร่
ปลานิลสดๆจากสระเลยนะครับผมนี่
นะ นี่ใน FC เมนูเด็ดนะฮะ
นี่แกงอะไรเอ่ย ใส่อะไร
ปลา
โอ้เมนูวันนี้ไม่เยอะนะแต่ว่ามันถูกใจมากเลยเพราะว่าเราไม่อยากกินเมนูเยอะ FC มันเลือกไม่ถูก นะเท่านี้แหละพอดีเลย เป็นยังไง เห็นจึ้งๆเหมือนจะแบบแค้นข้าว
เจ็บหู
เจ็บหู เป็นเพราะเล่นน้ำเมื่อกี้นี่หรือเปล่า
เมียบิดบ่อย
เหรอ
ผมเจ็บหูนะครับ FC
เจ็บหูเหรอ
มันเป็นแผลตรงนี้มันก็เจ็บลามมาถึงหู
เหรอ มันเป็นสิว
เส้นประสาท
มันเป็นสิวในหู
ไม่มันเป็นสิวที่หัว
เหรอเป็นสิวที่หัวข้างในอะนะ
เป็นตรงนี้เลย
ล่าสุดนะกัปตันเป็นสิวในข้างในสมองใน FC
สงสัยกินข้าวไม่แซ่บแล้วมื้อนี้
ก่อน ตักอันเหลืองๆมาชิมหน่อย
เหรอ
ใช่
แกงส้ม
hardcore มากครับ
นี่ไงเก้าอี้ข้างหลัง
ฮะ
ผมหยิบไม้แล้ว
อร่อยเนาะใส่ผักบุ้งเนาะ
มื้อนี้สงสัยจะกินข้าวไม่แซ่บนะครับ FC เคี้ยวไม่ได้ครับเคี้ยวแล้วเจ็บมันเจ็บในหูนะ
กลืนเลย
เดี๋ยวไปเคลียร์ก่อนนะสิ เดี๋ยวไปเคลียร์หาการก่อน
ตาหาอะไรล่ะ
เฮ้ย อะไร
ใจขาดแล้วป่ะ
อะไร
พี่ไทยทำอะไรพี่แดง ไม่ใช่มักหัวหรอ
มักหัวแล้ว
ใจขาดแล้วเมื่อกี้ดับเลยเสียงไม่ได้ยินเลย
เฮ้ย
เดี๋ยว FC ก็ถามเดย์เป็นอะไร รันบ้านเลย
เก้าอี้เหรอ นั่งดีกว่าเนาะครั้งแรกที่นั่งใน FC
ไอ้ฮัตชิวฮัตชิวพอเข้าใจแต่ตอนสุดท้ายนี่มันเหมือนกัน
เฮ้ยมันไม่ถนัดว่ะ
เหมือนเฮือกสุดท้ายอ่ะ
ยืนดีกว่า ปลาน่าจะกินดีนะ
ตักออกไปเลยก็ได้
นี่ FC กินปลาส้มก่อน
หืม
เจออะไรทีนี้ เหมือนเฮือกสุดท้ายนะ
แรกๆไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วมีครั้งที่สองเริ่มไม่มั่นใจแล้ว
นี่ FC กินปลาส้มนะพี่น้อง ปลานี้มันกล้างเยอะเนาะ
ปลา
ปลา เอ้า
กินอาหารใต้ก็จะเป็นคนใต้แล้ว
แรงใจ
เดี๋ยวก็พูดน้ำใส่ อย่ามาหัวเราะตอนนี้ดิไอ้เหี้ย
ขอร้องไว้หันหน้าไปทางพี่นายคนเดียวพอ
คนยิ่งปวดอยู่
โอ้เห็ดดอกใหญ่มาก
เห็ดดอกใหญ่มากเลยอุ้ยอะไรเนี่ย
ดีไม่เข้าหน้าก้อยเนาะ
อะไร
เหรอ
อะไร
การที่มีใครพูดอะไรเลย
มันอะไรล่ะ
ไม่มีส่วนร่วมกับเพื่อน
โหดีจัง
อยากมีส่วนร่วม
ตกใจหมดเลย
อยู่ตั้งไกลแต่อยากมีส่วนร่วม
เราน่าควรตกใจแกเลยไม่รู้แกเป็นอะไร จ้าเราไม่สบายแล้วอ่ะ
อืม
พอดีเลยพรุ่งนี้
ฉีดยาด่วน
ไปหาหมอ ไม่เราไม่ชอบไปหาหมอ หมอน่าจะจัดการให้
รีบอาบน้ำแล้วเข้าห้องด่วน
เออเราจะตัดผมใหม่อ่ะ
หึ
อืม
ฮะ ไม่ได้
ไปนอนในห้องเลย
เออเดี๋ยวก็คุณหมอจะไปตรวจ
เดี๋ยวหมอใหญ่ไปตรวจ
ไปนอนรอละ
ตรวจข้างใน
คุณหมอจะไปตรวจภายใน
ยังกินหิน
อะไรเหรอ
กรอบ
ข้าวในที่มากินหิน
เอาแล้วเอาแล้ว
อย่างกับไม่ได้บอกว่ามันมีหิน
หูดีมากเลย
อย่างกับมันมีหิน
อยู่ใกล้เพื่อนไม่มี อะไรส่วนร่วมเลยอยากมีส่วนร่วม อร่อยนะ กั้ง อืม
มีเบาน้ำอีกแล้ว
ไปเลย
กินข้าวทรมานมากแล้วเนี่ย
มีเคี้ยวใช่ไหม
ทรมาน สุดๆนะพี่ กินข้าวสุดแสนจะทรมาน
เวลาเคี้ยวแล้วมันแป๊บแป๊บอยู่ที่หูอ่ะมันเจ็บเจ็บมากเลย
หัวข้อใช่ไหม วันนี้พี่บ่าวไม่มาเนาะ
กัปตันพูดแล้วนะพี่โคตรทรมานที่มากินข้าวตรงนี้นะพี่
ไม่ใช่หมายถึงมือนี้
มื้อนี้สุดแสนจะทรมานใช่ไหม
ใช่เพราะเจ็บหู
เจ็บหู
ใช่
ลงอยู่เด้อปะ
เจ็บหูไอซี หูเป็นสิว
เจอแกงส้มไม่กินแกงหน่อไม้
มันเป็นข้างนอกแต่ว่ามันลามมาที่หูมันเวลาเคี้ยวอะ แกงอร่อยนะแต่ว่ามันกินยาก ถ้าข้าวต้มน่าจะดี
กัปตันอยากกินข้าวต้มนะสิ
สรุปเจ็บอะไรนะ
หู
เจ็บหูเดี๋ยวพรุ่งนี้ลามไปถึงฟันอะ
ไม่รู้เป็นอะไร นี่เมื่อกี้เห็นโดดน้ำนิ่มเลย
ไม่เห็นเก็บอะไรเลยใช่ไหม
มันเจ็บเวลาเราเคี้ยว
เหรอตันโดดไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บ
มันจะอันนี้มานี่แล้วมันก็มานี่ใช่ไหม
เป็นสิวตรงนี้ไงมันก็เลยอักเสบมันลามมานี่
เหรอ ล่าสุดกัปตันเจ็บหูทรมานตอนกินข้าวนี่สิ
อยากได้
ตักเอาไปเลยก็ได้
นะ ก็ได้กินน้ำเฮาครับ
อาบน้ำรอแล้วนะ รอคุณหมอ
มาตรวจให้ตอนเย็นนั้น
ทรมาน
เดี๋ยว FC สงสัยถามหน่อยเอ้ยบอก FC หน่อยทำไมพี่แดงไม่ได้ร่วมวง
อืม
ไม่ใช่อาบน้ำรอ
ไม่หิว
อาบ
ไม่ใช่แกจัดก่อนแล้ว
อะไรหรอ
ใช่สำหรับใครที่สงสัยไปดูคลิปกัปตันได้เลยนะคะ
วันนี้พี่แดงรีบอาบน้ำรอคุณหมอในค่ะทุกคน
เหรอ
ใช่
เมื่อกี้ส่งสัญญาณออกมาแล้ว
บอกว่าไม่สบายไง อะเฮือกอะเฮือกอยู่เมื่อกี้ FC น่าจะได้ยิน
ส่งซิกเบอร์นะ
แสดงว่าวันนี้พี่นายจะได้พักผ่อนเร็ว
นั่นคือวิธีส่งสัญญาณบอก ใช่เลย
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะ พี่แดจะหายหรือเปล่า หรือว่าเราจะได้ไปโรงพยาบาล
เสียงฟ้าร้องแล้วทุกท่าน
ซีบอกเสียงฟ้าร้องดังจังเลย กับข้าววันนี้ก็อร่อยจังเลย
เสียงฟ้าร้อง
จะพูดเลยคำนี้
กินต้มอย่างนี้
นะ
พูดที่ไรกูนึกตลอดเลย
Move on move on
กับข้าวอร่อยจังเลยอย่าพูดได้ไหม อิ่มแล้วเหรอ
กินแล้ว
เฮ้ยมันต้องเติมนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกคนสวัสดีครับมาทำด้วยกันนะ
อิ่มแล้ว
FC วันนี้เจ็บหูครับทุกท่าน
เจ็บหูลามมาที่ปากเฉยเลยสวัสดีครับผม